สวัสดีค่ะ พวกเรา SILPA PODCAST เขย่าไว้ไม่ให้นอนก้น
สวัสดีครับผมยีนธนกฤษก้องไวหาครับ
เชอประดีวรดาบวรศักดิ์ค่ะ วันนี้นะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของเราก็มีเรื่องราวในอดีตที่เราจะแค่แง่ไขประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการเมืองหน่อยละกันนะครับเชอ ก็มีเรื่องราวของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งมานำเสนอนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังครับเอาอย่างนี้ก่อนครับเวลาเราพูดถึงพรรคการเมืองที่เก่าแก่ในประเทศไทยเนี่ยเชอจะนึกถึงพรรคการเมืองอะไร
ก็คงเป็นประชาธิปัตย์ เพราะว่าตัวพรรคเองก็นำเสนอตัวเองว่าเป็นพรรคที่
อืม อืมเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่
ใช่อยู่มานาน
อืมอยู่มานานตั้งทุกยุคทุกสมัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถูกต้องแล้วแหละสำหรับพรรคการเมืองที่ยังเหลืออยู่ในทุกวันนี้นะครับที่จัดตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับประชาธิปัตย์ก็เป็นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังอ่ะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่เกิดก่อนประชาธิปัตย์ หนึ่งวันแล้วก็เก่ากว่าประชาธิปัตย์ก็คือหนึ่งวันแล้วก็เก่าที่สุดด้วยนะเป็นพรรคการเมืองแรกที่ถูกจัดตั้ง อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็คือพรรคเสรีมนังคศิลาเป็นพรรคแรกที่จัดตั้งขึ้นนะครับก่อนพรรคประชาธิปัตย์ครับหนึ่งวัน แล้วก็เป็นพรรคของบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามสำหรับการเกิดของพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยท่านตั้งใจนะครับก่อตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกตั้งครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย ครับเชอ ซึ่งปีนั้นจะมีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์เนาะเรียกง่ายๆว่าก่อตั้งเพื่อให้จอมพลป.เนี่ยได้ มาเป็นนายก อย่างสง่างาม แต่ว่าเวลาที่นักเรียนประวัติศาสตร์ที่ได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย เนี่ยก็จะรู้เนาะว่ามันก็จะมีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะไรต่างๆมากมายว่าเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทย จอมพลป.ครับหลังจากที่ท่านได้เดินทางไปเยือนประเทศต่างประเทศเนาะ เป็นเวลากว่าเจ็ดสิบวันเนี่ยท่านก็เลยเกิดแนวคิดอย่างหนึ่งครับที่นำมาสู่การจัดตั้งพรรคเสรีมนังคศิลาก็คือ ท่านอยากจะ ฟื้นฟูประชาธิปไตยไทย นะครับก็เลยนำไปสู่การตื่นตัวนะครับของประชาชนสื่อมวลชนอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศทางการเมืองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนั้นก็ เออเราจะมีพรรคการเมืองแบบจัดตั้งแล้วก็มีการจดทะเบียนตามกฎหมายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้จอมพลป.เนี่ยก็เคยพูดไว้กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับว่าเกี่ยวกับการจัดตั้งพรรคการเมืองนี่แหละแล้วก็ทั้งการเลือกตั้งด้วยนะครับว่าท่านเนี่ยหวังว่า ทั้งรัฐบาลเองแล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยต่างก็เข้าใจในสิทธิหน้าที่ของแต่ละฝ่ายดีแล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยก็ เป็นสื่อกลางระหว่างรัฐบาลกับประชาชนที่ดีที่สุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์ช่วงนั้นเนาะหลังจากที่ มีการตื่นตัวทางการเมืองแล้วก็ประชาธิปไตยอย่างเงี้ยก็จะมีการเปิดกว้างอย่างหนึ่งที่จอมพลป.เนี่ย ท่าน เรียกว่าเป็นผู้นำร่องเลยอ่ะก็คือการอนุญาตให้ชุมนุมในที่สาธารณะทั่วประเทศนะครับหรือว่าที่เรียกว่าไฮปาร์คนี่แหละไอไฮปาร์คเนี่ยก็ เป็นลักษณะของการแสดงออกทางการเมืองที่มาจากอังกฤษเนาะ เรียกว่ามีความทันสมัยณช่วงเวลานั้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือการเกิดขึ้นของสิ่งที่เรียกว่าพระราชบัญญัติพรรคการเมืองครับเชอหรือว่าพรบพรรคการเมืองนั่นเอง นะครับก็เป็นพระราชบัญญัติในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับที่รัฐบาลของจอมพลป.เนี่ยผลักดันเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเต็มตัวเลยแล้วก็ท่านเนี่ยให้เหตุผลว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยดำเนินมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วควรแก่เวลาที่จะให้มีการก่อตั้งพรรคการเมืองให้สมบูรณ์เพื่อบรรดาผู้สนใจในการก่อตั้งพรรคการเมืองที่มีความมั่นใจ จะได้ไม่หวาดระแวงภัยต่างๆอีกต่อไปพรบพรรคการเมืองเนี่ยก็โหวต ถูกโหวตนะครับรองรับ ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ชนะไปด้วยเสียงหนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่งเสียง นะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็ไม่รู้ว่าอีกหนึ่งเสียงนั่นคือเสียงใครเหมือนกันนะ ใครที่ไปติดตามหรือว่ารู้นะครับว่าหนึ่งเสียงที่โหวตไม่เห็นด้วยคือใครก็มาบอกเราในคอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับต่อมาพรรคการเมืองที่
อืม
มีการจดทะเบียนหลังจากพรบนี้ผ่านนะครับ ก็แน่นอนว่าก็คือพรรคเสรีมนังคศิลาเนาะ ถึงได้ชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคการเมืองแรกของประเทศไทยนะครับก็มีการจดทะเบียนครับเชิญในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองสี่เก้าแปด นั่นแหละ ต่อมาครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามมาติดๆครับในวันที่ สามสิบ กันยายนปีเดียวกัน นะครับก็ถือว่า เป็นสองพรรคใหญ่ สองพรรคใหญ่ในณช่วงเวลานั้นเลยนะครับที่ขับเคี่ยวกันใน ในห้วงเวลาเนี้ยในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยหลังจากที่พรบนี้มีผลบังคับใช้นะครับพรรคการเมือง ในไทยเองเนี่ยต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ก็มีแต่เป็นลักษณะของกลุ่มคนที่รวมตัวกันเท่านั้น นะครับแต่พอเกิดพรบนี้ปุ๊บมีการจดทะเบียนต่างๆปุ๊บอ่ะทีนี้มีข้อบัญญัติมีการเรียกว่ารับรองทางกฎหมายอย่างถูกต้องละทีนี้โครงสร้างครับโครงสร้างที่อยู่ในพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ย คนสำคัญสำคัญเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีใครบ้างก็แน่นอนว่าจอมพลป.เป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วแล้วก็เลขาธิการพรรคเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับแล้วก็พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์หรือว่าภายหลังก็คือจอมพลสฤษดิ์นั่นแหละ คนนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับต่อมาก็คือจอมพลผิน ชุนหวันนะครับและ จอมพลอากาศฟื้นรณภากาศ นะคนนี้ก็เป็นกรรมการพรรคทีนี้สงสัยไหมว่าชื่อของพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ย มาจากอะไรหรือว่ามีที่มายังไงถึงถึงเป็นชื่อนี้ได้
สงสัยเพราะว่า คือรู้ว่ามันมีความว่าเสรีเนาะแต่ว่าตัวมนังคศิลา ทำไมมันถึงเอามารวมกันได้เออแล้วทำไมต้องเป็นชื่อนี้
เสรีก็ความหมายก็ตรงตัวนั่นแหละส่วนมนังคศิลามาจากชื่อของบ้าน
อืม
ก็คือเป็นบ้านที่จอมพลป.เนี่ยใช้ในการประชุม นะครับประชุมพรรคนี่แหละ ก็เลยเอามารวมกันซะเลยแล้วก็กลายเป็นชื่อของพรรคการเมืองซะเลยนะครับซึ่งบ้านมนังคศิลาเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ถนนลานหลวงนะครับเขตดุสิต ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเชิญนอกจากชื่อของพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ย พรรคพรรคเนี่ยก็ยังถูกเรียกว่าถูกแบบเหมือนเป็นเชิงแบบแซวแซวแซะแซะในอีกชื่อหนึ่งนะครับเนื่องมาจากว่า เขาถือว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาก็รู้กันนะว่าเป็นพรรครัฐบาลที่มีกลุ่มนายทุนเนี่ยหนุนหลังอยู่ ก็เลยมีฉายาหนึ่งขึ้นมาครับก็คือพรรคอุดมสตางค์
อืม
อุดมสตางค์ก็คือเงินเยอะเป็นพรรคเงินหนาเพราะว่ามีนายทุนอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นอกจากนี้นะครับจอมพลป.เนี่ยท่านก็กล่าวถึงพรรคของท่านเองนะครับหรือว่าพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยว่า ก็เป็นพรรคที่เหมือนเป็นทายาทแหละเนาะที่สืบต่อแล้วก็ต่อเนื่องมาจากคณะราษฎรหรือว่ากลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้าเหมือนเป็นทายาทแล้วก็มีความต่อเนื่องกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แต่ว่านรนิติเศรษฐบุตรนะครับอธิบายถึงพรรคเสรีมนังคศิลาว่า เป็นพรรคการเมืองของคณะรัฐประหารแปดพฤศจิกายนพ.ศ. สองสี่เก้าศูนย์นั่นแหละ เอาง่ายก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคณะราษฎรอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามีการจัดตั้งขึ้นเพื่ออาศัยให้เป็นองค์กรทางการเมือง แทนคณะรัฐประหาร อีกในหนึ่งก็คือเพื่อ แปลงร่างให้คณะรัฐประหารเนี่ยดูดีขึ้นแล้วก็เป็นการอาศัยรูปแบบของพรรคการเมืองมาสร้างความชอบธรรมเพื่อลงสู่สนามเลือกตั้ง ยิ่งพูดยิ่งคุ้นนะครับก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยเนี่ยนะครับพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถือเป็นสองพรรคใหญ่ครับที่แข่งขันกันหาเสียงอย่างดุเดือดมากๆยกตัวอย่างเลยนะครับนายควงอภัยวงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเคยกล่าวโจมตีรัฐบาล ก็คือจอมพลป.ซึ่งก็หมายรวมถึงพรรคเสรีมนังคศิลาด้วยเนี่ยเคยกล่าวโจมตีครับว่าสสประเภทที่สองเนี่ยเป็นสสที่ถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคณะรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีความ ไม่ยุติธรรมบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่สสที่มาจากเสียงของประชาชนจริงๆนะอะไรประมาณเนี้ย รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารประเทศของจอมพลป.เนี่ยที่ เขาก็ให้คำนิยามเลยเนาะว่ามีความเป็นเผด็จการต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจอมพลป.เนี่ยตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา ไม่เคยมีครั้งใดเลยครับที่ท่านลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยตนเอง แต่ว่าในครั้งนี้หลังจากที่ก่อตั้งพรรคขึ้นมาเนี่ยจอมพลป.เนี่ยตั้งใจว่า ท่านจะลงสมัครเลือกตั้งนะครับเป็นสส แล้วก็แสดงท่าทีว่าจะ ลงใน เขตของจังหวัดลพบุรีครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็จะมีประชาชนในจังหวัดนครนายกเนี่ยร้องขอให้ท่านมาลงรับสมัครเลือกตั้งในเขตของจังหวัดนครนายกเนื่องจากว่าชื่อเป็นมงคลนครนายกอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเขตที่เหมาะนะครับเหมาะเอาฤกษ์เอาชัยให้กับนายกรัฐมนตรีว่าที่นายกอะไรหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจอมพลป.ก็ไม่ไปทั้งลพบุรีแล้วก็นครนายกก็เลยไปลงในเขตของจังหวัดพระนครแทนก็คือในกรุงเทพมาแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แนวคิดของจอมพลป.นะครับเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ย หนึ่งในประเด็นสำคัญเลยก็คือท่านมองว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นสสมาก่อน ด้วยเหตุนี้ท่านก็เลยลงสมัครรับเลือกตั้งใน เขตของจังหวัดพระนครหรือว่าในกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็สสที่เป็นสสเก่านะครับ ของพรรคทั้งหมดหกคนในเขตเขตของกรุงเทพเนี่ยก็มาอยู่ในพรรคท่านด้วย ก็เรียกว่ากลุ่มความได้เปรียบใน ในการ เลือกตั้งในพระนครหรือว่าในกรุงเทพเป็นอย่างมากเลย แต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการส่งตัวแทนของสสในพรรค เสรีมนังคศิลาเนี่ย ประจำในเขตต่างๆของกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าอย่างสมาชิกในพรรคของจอมพลป.เองเนี่ยอย่างพระยาลัดพลีธรรมประคันเนี่ย คนเนี้ย ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าจะต้องลงสมัครรับเลือกตั้งบอกเลยว่าเพียงแต่ได้ยินว่าเขาให้สมัครก็ต้องสมัครแต่ขออยู่เฉยๆไม่ออกไปรณรงค์เลือกตั้งอันนี้คือสสในพรรคของจอมพลป.เลยก็คือ สมัครแบบงงๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืมแล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือพลเอกเผานะเผานะครับไม่ใช่เผาคนนี้ก็ ต้องลงเลือกตั้งเพราะจอมพลป.เนี่ย ย้ำนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นความตั้งใจของเจ้านายแหละแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ในการหาเสียงมาก่อนอะไรเงี้ยก็ก็ออกมากล่าวนะครับว่าท่านจอมพลเนี่ยจะเอาของท่านอย่างนี้อันนี้คือพลเอกเผาเขาพูดนะผมไม่รู้ว่าจะว่ายังไงก็ต้องเอาด้วย ซึ่งความจริงใจของผมนั้นไม่เคยคิดเลย ครั้นเมื่อต้องสมัครก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องหาเสียงกับราษฎรอย่างไร ก็เป็นอีกหนึ่งความ เรียกว่าความงงๆอ่ะที่ที่เกิดขึ้นนะครับในเขตของกรุงเทพช่วงนั้นในช่วงก่อนเหตุการณ์วันเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีความวุ่นวายหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้สมัครที่เป็นพรรคอื่นๆที่ไม่ใช่พรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกคุกคามมีการดักตีมีการทำร้ายร่างกายผู้สมัคร แล้วก็ ไปจนถึงมีการลอบยิงผู้สมัครนะครับ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พอศ. สองพันห้าร้อย แล้วก็นำไปสู่การเหมือนขนานนามครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สกปรกสำหรับผลการเลือกตั้งในเขตจังหวัดพระนครเนี่ยพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยได้ที่นั่งไปทั้งหมดเจ็ดที่นั่งด้วยกัน แล้วก็ อีกสองที่นั่งเนี่ยเป็นของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระยะแรกนะครับต้องบอกว่า ผู้คนเนี่ยเขาคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้เสียงสส มากกว่าพรรคของจอมพลป.แต่ปรากฏว่าผลออกมาก็คือตามนั้นเลยพรรคเสรีมนังคศิลาได้เสียงไปเยอะกว่าอย่างชัดเจน และผลการเลือกตั้งทั่วประเทศเองเนี่ยสสของพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยก็กวาดไปถึงแปดสิบหกที่นั่ง แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ได้ไปสามสิบที่นั่งเท่านั้นเดี๋ยวจะแจกให้ฟังว่าพรรคอื่นๆเนี่ยที่เป็นพรรคเล็กๆเนี่ยได้สสไปอีกคนละเท่าไหร่นะครับต้องต้องบอกก่อนนะว่าตอนนั้นเนี่ยที่นั่งของสสเนี่ยมีหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่งเท่านั้น เราจะเห็นว่า พรรคเสรีมนังคศิลาได้ถึงแปดสิบหกเกินครึ่งนะครับประชาธิปัตย์สามสิบแล้วก็พรรคเล็กๆอื่นๆเนี่ยก็มีพรรคเสรีประชาธิปไตยสิบสองที่นั่ง พรรคธรรมาธิปไตยเก้าที่นั่งพรรคเศรษฐกรเก้าที่นั่งพรรคชาตินิยมสามที่นั่ง พรรคขบวนการไฮปาร์คสองที่นั่งพรรคอิสระสองที่นั่งแล้วก็ผู้สมัครไม่สังกัดพรรคการเมืองอีกเจ็ดที่นั่งรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่งนะครับ แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่า มีความไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมครับเชอเพราะว่า หลังจากที่จบจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างเลยใน หมู่ประชาชนเองนักเรียนนักศึกษาหรือแล้วก็ นักหนังสือพิมพ์นะครับที่ต่อต้านผลการเลือกตั้งครั้งนี้อย่าง อึกทึกครึกโครมเลยยกตัวอย่างเช่นหนังสือพิมพ์สารเสรีนะครับถึงกับระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย เป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจอมพลป.ก็ มีการออกประกาศภาวะฉุกเฉินครับพยายามลดกระแสความไม่พอใจของประชาชน แล้วก็ไม่ยอมรับว่า เป็นการเลือกตั้งที่ มีความสกปรก แต่เรียกว่าการเลือกตั้งที่ไม่เรียบร้อยแทนทว่าจอมพลป.เองก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จในท้ายที่สุดอยู่ดีนะครับแล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่ท่านเนี่ยได้มุ่งหวังเอาไว้ทั้งที่สถานการณ์ทางการเมืองณช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ยังคงร้อนระอุอยู่นะครับ จอมพลป.ต้องเผชิญกับปัญหาการเมืองรุมเร้าอย่างหนักเลยครับหลังจากนั้นโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มราชครูนี่แหละ กลุ่มนี้ก็จะนำโดยพลตำรวจเอกเผ่า แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสี่เสาเทเวศครับกลุ่มนี้จะเป็นของพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับหรือว่าจอมพลสฤษดิ์ในเวลาต่อมานี่แหละ นอกจากนี้ก็ยังมี ปัญหา จากหนังสือพิมพ์ครับที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีรัฐบาลต่างๆนานาปัญหาความไม่ลงรอยระหว่าง รัฐบาลที่นำโดยจอมพลป.เองเนี่ยแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ ปัญหาที่มาจากงาน ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับแล้วก็ปัญหาตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของท่านเองรวมถึงปัญหาภายในของพรรคเสรีมนังคศิลาเองด้วย แต่เค้าลางความแตกแยกในพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยก็จะมาจากสสภาคใต้ครับไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลเลยแม้แต่คนเดียว ดังนั้นครับในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมในพ.ศ. สองพันห้าร้อยนี่แหละนายเนิ่นเกียรติสุวรรณครับซึ่งคนนี้เขาเป็นสสของกระบี่ ก็ได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคเสรีมนังคศิลา แล้วก็มาเป็นสสอิสระนะครับ แล้วก็ในเวลาไล่เลี่ยกันครับเชิญในเดือนพฤษภาคมครับ นายสงวนจันทรสาขาคนนี้เป็นสสของนครพนมนะครับแล้วก็เป็นน้องชายต่างมารดาของพลเอกสฤษดิ์ ได้นำสสนะครับของพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ย รวมกันกว่าสิบคนครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยรวมนายเนิ่นที่เป็นสสจังหวัดกระบี่คนเมื่อกี้ด้วย มาจัดตั้งครับมาจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองใหม่ที่ชื่อว่าพรรคสหภูมิ แล้วก็มีการจดทะเบียนในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับในพ.ศ. สองพันห้าร้อยนี่แหละ ทำให้มีสสจากพรรคอื่นนะครับอีกสิบคน แล้วก็มารวมกับสสของพรรคสหภูมิที่ออกจากพรรคเสรีมนังคศิลา เป็นผลให้พรรคนี้มีสมาชิกที่เป็นสสทั้งหมดยี่สิบคนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับฐานเสียงอีกหนึ่งอำนาจใหม่ในสภาณช่วงเวลานั้น จอมพลป.มีการกล่าวถึงสสที่ย้ายพรรคครับก็แน่นอนว่าก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วแหละเนาะก็มีการ เรียกว่านิยามจากจอมพลป.เองเนี่ยว่าเป็นพวกทรยศนะครับ แต่อารีตันติเวชกุลนะครับสสนครราชสีมาจากพรรคเสรีประชาธิปไตยที่ คนนี้ก็ย้ายพรรคมาสหภูมิเหมือนกันครับ ก็มีการกล่าว เรียกว่าแดกดันเล็กน้อยครับว่าท่านนายกก็ทรยศต่อรัชกาลที่เจ็ดเหมือนกัน อืม ขณะที่หลวงอรรถพรพิสารครับสสของตราดหนึ่งในสิบสสจากพรรคเสรีมนังคศิลาที่ย้ายไปพรรคสหภูมิ กล่าวว่าที่ออกจากพรรคเนี่ยเนื่องจากจอมพลป.ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองครับ แล้วก็เรียกว่าจอมพลป.เนี่ยตกอยู่ใต้อิทธิพลของกลุ่มราชครูจำได้ไหมก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในอิทธิพลของเผ่าศรียานนท์นั่นเองนะครับพรรคสหภูมิเนี่ยมีแนวทางครับในการสนับสนุนพลเอกสฤษดิ์อย่างชัดเจนมากๆแล้วก็ประเด็นนี้แหละที่มันเป็นตัวเรียกว่าขับเร่งความแตกแยกนะครับความไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างกลุ่มสี่เสาเทเวศแล้วก็กลุ่มราชครูนะครับที่มีจอมพลป.อยู่ตรงกลางเนี่ยทำให้ความแตกแยกเนี่ยมันความร้าวฉานอะไรต่างๆอ่ะมันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มันทวีความดุเดือดมากขึ้นอ่ะเป็นคลื่นใต้น้ำมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่จอมพลป.เองเนี่ยก็สามารถกล่าวได้เลยครับว่าไม่ได้อยู่ข้างกลุ่มราชครูซะเต็มแบบไม่ได้อยู่ข้างกลุ่มราชครูแบบเต็มตัวนะครับเพราะว่าถึงยังไงก็ตามเนี่ยจอมพลป.เองก็ต้องคานอำนาจครับไม่ว่าจะเป็นด้านของตำรวจที่มีพลเอกเผ่าหรือว่าผู้นำของกลุ่มราชครูเนี่ยต้องคานอำนาจฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ก็ต้องคานอำนาจของกลุ่มของพลเอกสฤษดิ์ด้วยเช่นกันที่เป็นฝ่ายทหารเนี่ยนะครับแต่ในที่สุดครับวันที่สิบหกกันยายนพ.ศ.
ค่ะ
สองพันห้าร้อยครับก็ปรากฏว่าพลเอกสฤษดิ์ได้ทำการรัฐประหารและปิดฉากการเมืองของจอมพลป.พิบูลสงครามอย่างสมบูรณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพรรคเสรีมนังคศิลาไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหนนะครับก็ยังยังคงอยู่แต่แน่นอนว่าบทบาททางการเมืองก็ต้องก็ก็ต้องหายไปพร้อมกับการรัฐประหารของพลเอกสฤษดิ์ด้วยต่อมาครับเมื่อมีการเลือกตั้งในวันที่สิบห้าธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยผลก็ปรากฏว่าพรรคสหภูมิได้จำนวนสสมากที่สุดนะครับก็คือสี่สิบสี่ที่นั่งด้วยกันส่วนพรรคของจอมพลป.หรือพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยยังได้ส่งผู้สมัครก็คือยังส่งแบบว่าผู้สมัครสสเนี่ยลงในการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่นะแต่ว่าได้จำนวนแค่สี่ที่นั่งเท่านั้นเองครับสำหรับสี่ที่นั่งนะครับสสของพรรคเสรีมนังคศิลานะครับชื่อก็จะประกอบไปด้วยร้อยตำรวจตรีชัยชาญงามสง่าครับคนนี้เป็นสสของเพชรบูรณ์นายมนัสพรหมบุตรครับเป็นสสของเพชรบูรณ์เหมือนกันพลตรีประมาณอดิเรกสารครับสสจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็พลเอกนายวรการบัญชาครับหรือว่าเมื่อจอมพลสฤษดิ์นะครับรัฐประหารอีกครั้งในวันที่ยี่สิบตุลาคมครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งคณะปฏิวัติครับได้ออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่แปดลงวันที่ยี่สิบตุลาคมครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งนี่แหละ มีการประกาศยกเลิกครับเชอก็คือพรบพรรคการเมืองพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีผลให้พรรคการเมืองที่จัดตั้งตามพรบดังกล่าวเนี่ย สิ้นสุดลงไปด้วยครับ เดี๋ยวจะอ่านเนื้อความนะครับของประกาศนี้ให้ฟังเนาะ ด้วยคณะปฏิวัติเห็นว่าสถานการณ์ของประเทศในเวลานี้ไม่สมควรที่จะให้มีพรรคการเมือง ฉะนั้นจึงให้ยกเลิกพระราชบัญญัติพรรคการเมืองพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บรรดาพรรคการเมืองที่ได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้ว ให้เป็นอันสิ้นสุดลง และจะตั้งขึ้นอีกมิได้ ทั้งนี้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะเห็นว่าถ้าเราจะอนุมานนะครับว่าพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยเป็นพรรคการเมืองแรกตามพรบพรรคการเมืองของไทยเนี่ย ก็สามารถกล่าวได้เช่นกันครับเชื่อว่าพรรคเสรีมนังคศิลาก็เป็นพรรคการเมืองแรก ในประวัติศาสตร์ การเมืองไทยที่ถูกยุบ และเป็นการปิดฉากพรรคการเมืองของจอมพลป.พิบูลสงครามที่มีอายุเพียงสามปีแล้วก็ยี่สิบเอ็ดวันด้วยเช่นกันครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับ SILPA PODCAST ตอนนี้ของเรา ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องอุบไว้ก่อน อืม ไว้มาติดตามกันต่อนะคะ ส่วนใครที่สนใจต้องการจะติดตาม Silpawattanatham แล้วก็มีช่องทางอื่นให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube ในชื่อของ Silpawattanatham
ครับ
แล้วก็ Twitter TikTok Spotify SoundCloud ในชื่อของศิลปะ underscore max นะคะ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ